คนเยอะขนาดนี้แพไม่ล่มกันหรอ เฮ้ ฉันอยู่ที่ไหน เอ้า ไม่รู้ แล้วกวดวิชาทำไมมันขึ้นอย่างเงี้ย กวดวิชาฉันอยู่ที่ไหน โอ้โห เราจะรู้ไหมล่ะ เราต้องรวบรวมกล่องไม้ในน้ำ ไปกัน เรากำลังไปเอาอยู่ เอา รวบรวม เอา รวบรวมไม่ได้อีก เฮ้ยพวก ได้ละ กล่องไม้ เอาแล้วเพื่อนอีกคน เอา เราเหลือกันอยู่สองคนละ เอ็งอย่าออกนะ เฮ้ย โย ห้ามออกนะ อะไร อันนั้นอะไร ไปเอาของก่อน เอาไม่ได้ ตอนกลางคืนแล้วเกิดอะไรขึ้น ตอนแอปเปิลปะ เออ กินแอปเปิล อ่ะ กินแอปเปิลโชว์สาวเลย เอาเป็นไง แอปเปิลเรา โอ้โห โคตรโคตรดี โคตรเท่ระเบิดอะ นี่อะไร คืนแรกผ่านไป อุ้ย เกาะใหม่เหรอ น่าจะมี เอาลำที่บอกโชคลาภเยอะมาก อันนี้อะไร อันนี้อะไร มีนกด้วย ว้าว มีแอปเปิลอยู่เหรอ เอาให้หมดเลย เอาให้หมดเลย คือตอนเนี้ยเรารู้สึกขาดพลังงานเป็นอย่างมาก เอาแล้วเขาออกไปแล้วเหรอ เอาแล้วเราก็อยู่คนเดียวอย่างเดียวดายนี้สมัคร แต่ตรงนั้นเราจะไปยังไงวะ เฮ้ย เราดูเหมือนเราจะไปไม่ได้ด้วยซ้ำ งานฝีมือบวก1สมัคร โอ้โห ดู <laughs> เสื้อชูชีพ <laughs> โคตรเท่ระเบิดอะ <laughs> คือไอ้ข้างบนอะทุกคน <laughs> โลกยังสวยเลย เหมือนไม่ได้เจออะไร เฮ้ย A shark bit my raft เฮ้ย สมุ เอ้า โคตรฉลาม ฉลามจะงับแล้ว โอ้โห ไม่นะ อย่าทำร้ายเรือเราแบบนี้ ฉลาม no no ห้ามทำแบบนี้เด็ดขาด เฮ้ย ฉลามมา มา มาสู้กันมา เฮ้ย อุ๊ย อุ๊ย ดูเหมือนฉลามจะไปแล้ว โอเค ฉลามแบบ อุ๊ย ฉลาม ฉลามตีเราได้ไง เราอยู่บนแพน่ะ โคตรน่ากลัว ฉลาม อย่าทำแบบนี้ได้ไหม โอ้ย เดี๋ยวเราสร้างแล้วก็สมัครเฮ้ย ยังมาอีกเหรอฉลามเนี่ยฮะ คือ มันจะรบกวนมนุษยชนเกินไปละ ไอ้ฉลามนะฉลามได้ละ เฮ้ยฉลามทำอะไรทำอะไรทำอะไรเอ้ย โอ้โหนะฉลามแค่ตัวเดียวก็ไม่ไหวละ ตีอย่างแรงเลย ซื้อมา อ๋อ เป็นที่เก็บของโอเค ไม่ต้องลงไปเก็บละ เอ้า ฮึบ ฮึบ ได้ละกล่องไม้ มันเกิดขึ้นแล้วล่ะโอ้ มันมีฉลามโคตรหลายตัวเลยแล้วเนี่ย สร้างตรงนี้ก่อนละกันกับแพงไม้แต่ไม่รู้จะสร้างทำไมนะ งง จะสร้างทำไมก็ไม่รู้ โอ้ยตัวอะไรวะน่ะเฮ้ย I am so relaxed tonight อันนี้อะไรเราต้อง relax มันเหรอเราต้อง relax ด้วยการสู้อ่ะเฮ้ย อิเชียอูเราทัง ฮึบ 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 อุ้ย ตัวอะไรวะ ตัวอะไรมันกัด skeleton อุ้ย นี่มันของดีเลยนี่หว่า เนื้อวัวดิบโอ้โห เราเนื้อวัวดิบเข้าไป เอ้า จะเผาเนื้อวัวดิบกินเนื้อวัวดิบเฉยโอ้โห มีแต่อะไรก็ไม่รู้ ซอมบี้เหรอโอ้โดนเผาได้ไหมเนี่ยมันใครวะน่ะเรามีเพื่อนร่วมทางแล้วโอ้โหเอ้า นึกว่าเพื่อนร่วมทางอันนี้มันคนซื้อขายนี่หว่างั้นเรา survivor ที่พื้นวางที่นี่ มีบางอย่างกีดขวางบริเวณนี้ ไปเอานักจับของรางวัลก่อน แล้วไอ้ฉลามมันก็ทำลายเรือเราอยู่นั่นแหละ มันไม่พักเลยหรือไงวะ เราเบื่อฉลามมากเลยฉลามมัน เมื่อไหร่จะตายวะถามสักทีเถอะ อุ๊ย โอ้โหคืนนี้อีกแล้วโอ้ เรา I am so relaxed tonight มันขี้โม้ทุกคืนแหละ ดูเหมือนเป็นที่หลบภัยอะไรสักอย่างได้ โอ้ยดีเลย เราขึ้นไปยังไง ฮึบ <laughs> ไม่ เออ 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 กระดูก โอเค แหม วันนี้มีแต่อะไรก็ไม่รู้ ฝนตกด้วย ฝนตก อื้อหือ เอ้า ชาร์ก ไอ้ฉลาม มานี่มา ไม่ไหวกับฉลามละ ไอ้พวกเนี้ย เออ อยากหาธนูมาฆ่าฉลามว่ะ เฮ้ย คือมันเหมือนเกมฟิชเลยเหรอ เอ้า เกม อื้อหือ ขอกดรัวๆ กดรัวๆ โอเค ได้ละ ไหนอะ ปึ๊บ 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 เฮ้ย เอ๊ะ ไหนวะปลา ไหนอะปลา <laughs> มันไม่มีปลา เอ้า ปลาอยู่ไหนปลา เราไม่เห็นปลาเลยสักอันอะ คือเราโดนหลอกว่าเราตกปลา ที่จริงแล้วเราไม่ได้ตกปลา โอ้โห จับของรางวัลดีกว่า เบื่อคืนนี้มาก มันไม่มีอะไรเลยอะทุกคน มีแค่อัปเกรดของอะไรงั้นน่ะ อัปเกรดแพ มันจะจับอะไรได้วะ อยากรู้ว่ะ เฮ้ย เอาอีกแล้ว เอาอีกละ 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 โอเค กองไม้ เดี๋ยวเราเพิ่มนักจับของรางวัลดีกว่าวะ เฮ้ย เดี๋ยวเราเพิ่ม สมัคร สมัคร เอา ดา ได้ละ ฮะ ทำไมอะ ทำไม ทำไมไม่รู้ แต่ที่รู้เราแคปหน้าจอเอาไปทำหน้าปกก่อนทุกคน อุ้ย ตัวอะไรวะ รอน ตัวอะไร อุ้ย ตัวอะไร เอ้า เอ้า เราว่าเราตายคืนนี้แหละ โอ้โห โอ้โห เออ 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 คือ ค่ำคืนที่แย่ที่สุดจริงๆ